สวัสดีครับผม สวัสดีกันวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับผม สำหรับหวยลาวสตาร์สัปดาห์นึงเจอกันได้หนึ่งวันนะครับ ทุกวันอาทิตย์ครับ ซึ่งใครติดตามก็น่าจะพอรู้นะครับ แต่ถ้าท่านใดเพิ่งเข้ามากดติดตามก็ เอ๊ะทำไมลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ สรุปแล้วลงวันเดียวนะครับ สัปดาห์นึง ลาวสตาร์เมื่อวานเบิ้ลนะครับ เมื่อวานเบิ้ลถ้า ศูนย์แปดแปดเก้าเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ศูนย์แปดเก้าเจ็ด ก็คือ หก แต้มบนล่าง แต้มเท่าคนบนล่างระวังเบิ้ลต่อครับนะครับ ยังไงใครชอบเล่นเบิ้ลหามตองลองพิจารณาดูได้นะครับ วันนี้ลาวสตาร์ จากเด่นที่ผมจับได้คือ เจ็ด ครับ ผมใส่จะเรียง หก เจ็ด แปด ด้วย <laughs> เจ็ด ครับผมวิ่งบนรุ่นล่าง เจ็ด นะครับ ถ้าชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ และถ้ามีโฆษณาครับดูให้ผมด้วยนะครับ สามเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด ครับผม สามแปด หกแปด เก้าแปด ครับ เมื่อวานอากาศเริ่มร้อนนะ เมื่อวานเริ่ม เมื่อคืนต้องเปิดแอร์นอน อย่างหลังจากที่ปิดแอร์มาสามวัน <laughs> เมื่อคืนต้องเปิดแอร์นอน มัดหกครับ หกสามเจ็ด หกหกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ด หกแปดเจ็ด หกสามแปด หกหกแปด หกแปดแปด แล้วก็ หกเก้าแปด ครับ สำหรับ ลาวสตาร์ บ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีโดยประมาณมาลุ้นผลกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ